อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาภายในบริเวณวัดแล้วนะครับ เข้ามาแล้วในภายบริเวณวัด เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้านในนะครับว่า โอ้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวออกมาต้องมาเอารางวัลที่หนึ่งแล้ว ได้ตัวไหนครับ พี่แม่ได้ตัวไหน
ว่าสิซื้อหวย
ตัวไหนได้ตัวไหนบอกน้ำแน่พอได้โชคน้ำแน่
โอ้ยว่าจะเอา556เนี่ย
ฮะตัวไหนก่อนครับ
ว่าจะซื้อ556
556
จ้ะ
เป็นหยังคือมัก556มัก556มันมีบ่ปัจจุบันนี้
บ่มี
อ๋อ556ไม่มี
มันมี665มี756 056 756
58 งวดนี้ ตัวใดกระแสมาตัวใดมาครับ
กระแสยังไม่เท่าไหร่
ตัวใดนะที่ว่า
เขาก็ซื้อกันก็
คนเพิ่นมานี่เพิ่นสมัครเพิ่นซื้อตัวใดเลขใดหลาย
ซื้อพ.ศ.เลขอันนี้
เอาพศก็ยังขายดีอีก
อ๋อยังซื้อยังตามอยู่ค่ะ21 พ.ศ.อันนี้ เขาได้เขาก็ซื้อแบบนี้เขาเหมาไปนี้
พศเลข64เนาะ
ซื้ออยู่แต่ว่ามันเขาซื้อพ.ศ.เลขเหมือนกัน
อ๋อ
21 2021
2000
คือพศ2021
2021 2021
มันก็ยัง มันเพิ่งขายมันยังไม่รู้ว่า <laughs> ตัวไหนมัน
แต่เห็นเขาซื้อกันยังเป็นเลขพศเนาะคนก็ยังตามเลขกระแสอยู่เนาะ
พ.ศ.ค่ะแต่ว่าเขาก็ มันยังใหม่อยู่เขายังแบบ เขาก็ยังบ่ทันมาซื้อกัน แต่เขาก็ตามเลขพ.ศ.นั่นล่ะค่ะ
ตามเลขพศ ถือบ่งวดที่เราถือน้ำเพิ่นบ่ครับ
มาที่แล้ว เขาบ่ถือค่ะ
ครอบครัว
พ่อมานี่
เอาตังค์ให้ก่อน
ดอกไม้เราใส่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่ครับคนที่เดินทางมาก็จะมาทำบุญ บูชาดอกไม้ธูปเทียน ผลไม้
แม่เอาดอกไม้ไปด้วยดิ
ชุดเดียวเนี่ย
ไหนอะดอกไม้อะ
ดอกไม้กำหนึ่งธูป3 ดอกนะครับ
ดอกไม้กำเนี่ย
ผลไม้ผมหักไปแล้ว
ไปถวายตรงไหนคะ
ด้านในเลยครับ
โอ้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับนี่ ธูปเสียงทายนะครับ คนที่เดินทางมานี่จะจุด ธูปทั้งนั้นเลยนะครับ ธูปเสียงทาย ตัวเลขนะครับที่จุดได้763บ้าง20 295
เนี่ยจุดธูปเนี่ย นะ
สวยงามนะครับ ห้ามจับขันน้ำมนต์นะครับและเขียนน้ำมนต์ ท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับนี่นะครับนี่ ตัวเลขนะครับทุกคนมานะครับส่วนมากเลขจะเข้าอยู่ที่ขันน้ำมนต์นี้นะครับขันน้ำมนต์ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับนี่2 2 9นี่293เหมือนเลข9 0 0 2 3นี่ก็ใช่นะครับ นี่นะครับนักเสี่ยงโชคมาเนี่ยมาเห็นขันน้ำมนต์บางคนก็ได้ตัวเลขนะครับก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ293อันนี้23ด้านล่าง23แต่ถ้ามองด้านนี้มันจะเป็น ชัดนะครับตัวเลข เอานะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะครับเห็นตัวไหน มองดูเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับลองดู เอานำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับตัวเลข0มี0หรือเปล่า0 2 1เลขพศเลยนะครับ ดูเป็นเลข6ก็ได้เลข9ก็ได้6 6 2 9 2 6 3 2 3 พี่เห็นเป็นตัวไหน
มีสองมีศูนย์
20
มีเก้า แล้วก็มีสาม
209
อืม
209 3มักตัวไหน
มักตัวใด มักสอง
มักสอง
สองกับสาม
23เอาพี่เขาชอบ23นะครับ เอาท่านผู้ชมไปดูอีกครั้งนะครับจะเห็นเหมือนกับพี่เขาหรือเปล่านะครับ พี่ก็ชอบ23ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ในการลุ้นกันเสี่ยงนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มันมองเลขมันกลับได้นะครับตัวเลขมันจะกลับได้ เอาตามนั้นเลยนะครับถ้าชอบ สวยงามนะครับ เป็น ที่ที่หนึ่งที่ถือว่าสวยงามแล้วก็ผู้คนก็มาทำบุญกันเยอะนะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ